นั่งลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหม มา คราวนี้มาดูมันโดนยิงกันแล้วมันก็จะแบบทำเป็นแกล้งตายแต่นี่เพิ่งฝึกก็ยังไม่อาจจะแบบไม่เป๊ะอะไรมาก อ่ะ ปุ๋ยนอนลง นอนลง นอนลง เก่งมากปุ๋ยเก่งมากปุ๋ยเดี๋ยวปุ๋ยโดนยิงนะ ปัง ไปอีกไปอีกปัง <laughs> ปัง เดี๋ยวนะปัง กระดิกนี่มันจะกระดิกตรงนี้เอา ใหม่หนึ่งสองสามปัง <laughs> ปัง ปัง น่ารักปากเลย คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวให้ปุ๋ยบ๊ายบายก่อน น้อง สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย